คนที่มีพฤติกรรมชอบไล่ราคาหรือพฤติกรรมนะ ลงทุนตามตลาดค่ะหรือถูกตลาดควบคุมจะแก้ยากค่ะเขาก็บอกวิธีแก้ค่ะ วิธีแก้ของเรานะคะนะในช่วงของกระทิงนะ หลายคนบอกว่ากระทิงฉันต้องรีบวิ่งเกาะขบวนเดี๋ยวนะไม่ได้ของค่ะนะวิธีแก้ของเราค่ะเพื่อนเวลาอารมณ์เรามันจะพาไปค่ะตั้งสติก่อน นะไม่ต้องกลัวค่ะหลายคนบอกว่าเดี๋ยวมันนะเดี๋ยวนะพลาดโอกาสค่ะนะไม่ต้องกลัวค่ะโอกาสมันมาเสมอค่ะหลายครั้งเรามักจะกลัวพลาดโอกาสทองกลัวไม่นะกลัวที่จะไม่นะ ไม่ไปกับขบวนรถคันนั้นค่ะนะไม่ต้องกลัวพลาดโอกาสมันมาเสมอค่ะมันไม่มีคำว่ากระทิงตลอดให้เราจำกลยุทธ์นี้ไว้ค่ะสิ่งหนึ่งที่เขาบอกนะคะว่าวิธีแก้ปัญหาที่เรามักจะไม่ทำตามแผนของเรานะคะก็คือ